สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวสเปรย์ Perskindol นะครับผมสำหรับคนที่มีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากการเล่นกีฬา หรือว่าออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า ผมจะอ่านสรรพคุณตามนี้เลยนะ ช่วยในการบรรเทาอาการปวดหลังข้ออักเสบ การตึงของกล้ามเนื้อ คอเคล็ด เคล็ดขัดยอก อาการปวดของกล้ามเนื้อ การฟกช้ำผมต้องบอกกันว่า Perskindol เนี่ย มันเป็นการบรรเทานะครับผมไม่ใช่การรักษาเป็นการบรรเทาอาการบาดเจ็บนะครับ ถ้ารักษาก็อาจจะต้องใช้เวลาหรือการกินยา อะไรอย่างนี้ตามไปด้วยนะผม Perskindol นี่คือแบบคลาสสิกนะฮะ คือมันมีแบบเย็นแล้วก็แบบคลาสสิก แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยมันก็เย็นพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมได้มาจากที่คุณหมอจ่ายยาให้นะผม แต่ถ้าหากซื้อตามร้านขายเภสัชเนี่ย บางร้าน 180 บางร้าน 200 บาท ยังไงก็ดูกันด้วย แต่ว่าใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยก็มีขายในราคาประมาณ 180 บาท แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าอยากจะซื้อนะฮะ มันก็บรรเทาอาการได้ดีทีเดียวนะครับ คือผมมีอาการปวดคอเรื้อรังเนี่ย แล้วก็ที่ผมไปโรงพยาบาลเนี่ย ผมไปหาเพราะว่านิ้วซ้นนิ้วพลิกนะครับผม โคนนิ้วโป้งเนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะฮะ เนี่ยผมก็ฉีดเลยเขย่าก่อน เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เย็นนะ ถึงแม้มันไม่ใช่สูตรเย็นมันก็เย็นนะครับผม มันจะรู้สึกแบบ อาการบาดเจ็บมันจะหายไป แต่หายไปแค่ชั่วครู่สักพักนะครับผม ผมมีการเอาปวดคอใช่ไหมครับผมจากออฟฟิศซินโดรมผมก็ฉีดเลยฉีดที่คอ เนี่ย เย็น เย็นสะใจดี ถึงแม้มันไม่ใช่สูตรเย็นแต่มันก็เย็นนะครับผม ถ้าเป็นสูตรเย็นก็คงจะเย็นมากกว่านี้ ก็สำหรับคนที่มีอาการข้อเท้าพลิก มือพลิก หรือการบาดเจ็บข้อเคล็ดอะไรแล้วแต่ ลองดูนะผม Perskindol ผมชอบมาก เพราะมัน ค่อนข้างเย็นดี ราคาไม่แพงครับผม180 บาท ใช้ได้นานใช้เป็นอาทิตย์เลย ผมก็ใช้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ยังไม่หมดสักที โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ